ยิงรถหาเสียงผู้กำกับการหนุ่ยผู้สมัครเลือกตั้งสสชุมพรจับคนร้ายได้แล้วกำไล EM ยังคาข้อเท้า จับแล้วมือยิงรถหาเสียงผู้กำกับการหนุ่ยพรรคกล้าชุมพรพบยังใส่กำไล EM คุมประพฤติอยู่ด้านคนขับรถหาเสียงยันไม่รู้จักและไม่เคยมีเรื่องผิดใจกับใครวันที่ เก้า มกราคม หกสิบห้า พันตำรวจเอกทศพลโชติคุตผู้สมัครสสชุมพรเบอร์ ห้าพรรคกล้ากล่าวถึงความคืบหน้ากรณีคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์พร้อมอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรยิงใส่รถหาเสียงขณะวิ่งหาเสียงบนถนนสายชุมพร ระนองบริเวณหน้าโรงพยาบาลค่ายเขตอุดมศักดิ์เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม หกสิบห้า ที่ผ่านมา ว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดชุมพรนำกำลังเข้าจับกุมนายทัศนกรหารอายุ สี่สิบสอง ปีบริเวณบ้านในวงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด โดยตำรวจกำลังสืบสวนถึงมูลเหตุแรงจูงใจเพื่อเชื่อมโยงถึงการกระทำที่อุกอาจต่อไปว่าผู้ใดอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ทั้งนี้ทราบว่าผู้ต้องหาเพิ่งออกจากคุกและยังใส่กำไล EM ในการควบคุมความประพฤติจากกรมราชทัณฑ์อยู่ขณะที่นายกมลรัตน์พรหมสุวรรณผู้ขับรถแห่หาเสียงคันดังกล่าวกล่าวยืนยันว่าส่วนตัวไม่รู้จักกับนายทัศนะ ผู้ต้องหาและไม่มีเรื่องผิดใจกับใครพร้อมขอให้ตำรวจสืบหาความจริงของกลุ่มที่อิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา